สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาจะกิน ขนมจีน เซาน้ำปลาแดกพริกป่น เมนูง่ายๆ คิดว่าหลายคนก็สิอยากนำอยู่ดอกเมนูนี้ บ่มีหยังยากจ้ะ มีพริกป่นชูรสน้ำปลาแดกแล้วก็น้ำต้มสุกจ้ะพี่น้องเพื่อจะบ่ให้ปลาแดกมันเข้มเกิน มาเด้อ เอาลงวันนี้ก่อนมันขวาง เออ ใกล้ๆ ต้องเติมน้ำต้มสุกน้ำได้จ้ะพี่น้องไม่ต้องบ่เข้มปลาแดก ใส่เทื่อเดียวรส อืมนัว เมนูง่ายๆแต่แซ่บเวอร์ คือหลายเดี๋ยวพี่น้องสิอิ่มเลย อ๋อ กินไปน้ำเติมไปน้ำ บ่มีผักขั้นจองไปร้านไทยมากผักขั้นจองบ่มี ผู้ใดขี้คร้านเฮ็ดน้ำยา เฮ็ดสูตรนี้กินเลยจ้ะ แซ่บคือกัน มื้อนี้อีบัวไหลบ่มากวน <coughs> นางกำลังติดผู้อยู่ มื้อวันก่อนนางพาผู้เข้าบ้านพร้อม แต่หน่อยย่ำบุญย่ำงานเขาได้กินของเราพี่น้อง ข้าวปุ้นก็ได้ อีแม่หยุมใส่มือให้ซิดน้ำปลาใส่เศร้าเศร้าเศร้า ดูดข้ามือ ก็แสบคักเด็กน้อยว่าดูดจนว่าเส้นข้าวปุ้นเขาดีดเข้าตา ใส่ฝ่ามือแล้วก็ซิดน้ำปลาใส่ซื้อ ท่านว่าเพิ่นมาหาบขายขนมจีนน้ำยาแล้วก็ลอดซองมานำกันว่าสั่งก็มีกะทิ จานละบาทยังได้ยินเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยบ่มีเงินซื้อกินน้ำเพิ่น ยืมซ้ำซอ <laughs> จนแม่ขอยไล่หนีหนีแม่ซื้อไปยืนซ้ำซอเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่หั่นติซ้ำซอหมายถึงว่าไปยืนเบิ่งเพิ่นสินะพี่น้อง บ่มีเงินซื้อกิน แซ่บแต่เด้อที่เพิ่นหาบขายในหมู่บ้านเฮา บางมื้อก็เฮ็ดข้าวปุ้นกับลอดซองบางมื้อก็ มีกะทิ กับถั่วดำข้าวเหนียว หาบมาขาย แม่ตู่ย่าข่อยเลามักซื้อลอดซองถ้วยละบาทด้วยกัน ใส่น้ำแข็งแล้วก็เราเอาข้าวเหนียวใส่ในลอดซองแล้วก็เอาช้อนซักซักซัก กินอิ่มแทนข้าว แล้วเราขาบหนึ่งแล้วว่า คนสมัยก่อนอยู่ง่ายกินง่ายเนาะจ้ะ มีหยังก็กินอันนั้น ยามพักเที่ยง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  พระตีกลองเพลแล้วแล้วก็ ผู้เฒ่านำหมู่บ้านเนาะ มาซุ่มเข้ากันตะบัด ผู้หนึ่งได้ปลาแดกผู้หนึ่งได้ปิ้งปลา ผู้หนึ่งได้ป่น มาซุ่มเข้ากันผู้เฒ่าว่า เฮาเป็นเด็กน้อยเฮาก็ไปเพิ่นก็จัดให้อีกพาหนึ่งของเด็กน้อยอยู่พาพุ่น ลางมื้อก็กินเมี่ยงข่ากัน ผู้เฒ่ามันบ่อึดได้เฮ็ดกินดอกในนั่นเพิ่นน่ะ เมนูเพิ่นน่ะ <laughs> เมนูบ้านๆ อืม ข่อยมักแต่ไปค้นกระตาหมากแม่ตู้ข่อยล่ะ เรามักเอาเงินเหรียญใส่ในกระตาหมากแล้วไว้ไปค้นเอา เหรียญห้าสิบตังค์สลึง สมัยก่อน สลึงหนึ่งห้าสิบตังค์มันซื้อได้เนาะซื้อหมากฝรั่งตานกแก้วได้อยู่เด้ ก้อนละห้าสิบตังค์ ฮ้อนก้อนละสลึง ได้กระตาหมากไปตู้ยาข่อยมีทุกอย่าง <laughs> ทั้งยาประจำบ้านเปิดกันไปทั้งยาหมองยาดมยาปวดปุล่ายาท่านใจ ยาไว้คูน ยาหมองตาลิง สีขาวสีเหลืองมีหมด ยอดเข็มเย็บผ้า กับได้ กระป๋องใส่ผู้เพิ่นกระป๋องเงินนม นมผงตามมียาวๆสีขาวสมัยแตะก่อน ที่เฮามาแช่น้ำกินยามมันหมดเพิ่นเอามาแช่น้ำเข้าตู้เย็น เพิ่นเอามาใส่ผู้เพิ่น ผู้ใดอยู่ในช่วงอารมณ์แบบนี้คือข่อยบ่ <laughs> ต้องมีแหละ อืม หมา หมามันเอิ้นเจ้าของมันเจ้าของมันย่างซ่า เจ้าของมันพามันย่าง เลี้ยงหมาอยู่นี่ต้องพามันย่างมื้อละสามสี่รอบพุ่นเด้พี่น้องเพราะว่าหมาอยู่ในบ้านนำคน บ่ซั่นมันสิเครียดพามันออกมาขี้มาเยี่ยว เก็บขี้มันไปนำ ต้องมีถุงเก็บขี้ต่างหากนะ มันขี้ก็เก็บไปนำจ้ะ ว่าแท้ยามเดินทางไกล <coughs> ไปเที่ยวไปฮอลิเดย์จังซี้โอ๊ย ต้องจ้างคนเลี้ยงพี่น้องต้องเอาเข้าศูนย์ หรือก็จ้างคนใกล้ชิดเราเลี้ยงให้ บ่แม่นบ่แม่นง่ายๆเดะเลี้ยงหมาอยู่นี่ต้องมีเวลาให้เขาพร้อม บ้านเรายังว่ามีญาติพี่น้องเบิ่งให้อยู่เดะเนาะยามเราสิไปไสมาไส อยู่นี่ต้องเสียเงิน โอ้แซ่บพี่น้องนัว โดนๆเฮ็ดจั่งซี้กิน ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ แซ่บอีหลี อย่าเฮ็ดออกเค็มหลายเอาน้ำต้มสุกหรือน้ำลวกผักเราน่ะเอามาปรุงใส่ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ ซับสไครบ์ครับพี่น้องขาคลิปนี้ไว้แค่นี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้าบายบาย